ก็กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม BTTPSTV อีกแล้วเช่นเคย ก็วันนี้มาพูด เรื่องโครงการเราชนะโครงการไหนแจกต่อโครงการไหนหยุดแจกนะครับผม ก็วันนี้จะมาสรุปให้ฟังง่ายๆ เข้าใจง่ายเลยนะครับ โครงการแรกเลยก็คือ เรารู้อยู่แล้วว่าโครงการนี้นะครับ ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ กลุ่มนี้ในวันที่ 26 มีนาจะ หมดเขตได้รับเงินเยียวยา 675 บาทถึง 700 นะครับผมก็จะเป็นวันสุดท้ายที่จะได้เงิน 675 หรือ 700 บาท หลังจากวันที่ 26 ก็จะ ได้รับ200 ถึง 300 บาทเหมือนเดิมนะครับ ก็คือกลับไป ได้เท่าเดิมตอนที่ยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการนี้นะครับ โครงการนี้เป็นโครงการต่อเนื่องซึ่งจะไม่หยุดแจกนะครับ แต่จะได้น้อยลงเท่านั้นเองในวันที่ 26 นะครับ จะได้ทุกอาทิตย์เหมือนเดิมแต่จะได้น้อยลงนั่นเอง โครงการนี้ไม่หยุดนะครับ โครงการที่ 2 ก็คือ กลุ่มคนที่2นะครับขอไปด้วย กลุ่มคนที่ 2 ผู้ที่มี แอปเป๋าตังมาก่อนก็คือคนที่ เคยเข้าร่วมเราเที่ยวด้วยกันหรือมีแอปเป๋าตังตั้งนานแล้วลงทะเบียนตั้งนานแล้วก็จะเป็นกลุ่มที่ 2 นะครับผมโครงการนี้ก็คือจะหมด เขตวันที่ 25 มีนาคมนะครับ ก็คือไม่แจกต่อแล้ว ก็คือแบบจบโครงการเลยนะครับ ในวันที่ 25 มีนาจะเป็นเงิน ก้อนสุดท้ายคือ 1,000 บาทสุดท้าย นะครับ ก็คือจะไม่มีการแจกต่ออีกแล้ว นะครับผมคือหยุดโครงการไปก่อน แต่ก็อย่าเพิ่งลบแอปทิ้งนะครับเผื่อ มีอะไรอัปเดตข่าวสารเผื่อเขาจะ มีการให้เพิ่มนะครับ ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับคือต้องติดตามต่อไปแต่สรุปวันนี้ก็คือ กลุ่มคนที่ 2 ที่ใช้แอปเป๋าตังนี้ก็ เงินจะเข้างวดสุดท้ายในวันที่ 25 มีนา 2564 เป็น งวดสุดท้ายนะครับผมเป็น 1,000 สุดท้าย นะครับ หลังจากนั้นก็คือจะไม่แจกต่อแล้วเป็นศูนย์นะครับผม จะไม่เหมือนผู้ที่มีบัตรนะครับ ผู้ที่มีบัตรจะได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า เป็นการช่วยเหลือของรัฐ เพราะว่าเป็นการช่วยเหลือของคนจนนะครับ และกลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มที่ไม่เคยลงทะเบียนผ่าน อะไรสักอย่างไม่เคยได้อะไรเลย ก็คือกลุ่ม ผู้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับ กลุ่มนี้จะ คล้ายๆกับ กลุ่มที่2นะครับ ก็คือหมดเขต การรับเงินในวันที่ 25 มีนาคม หลังจากนั้นก็จะไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือโครงการ นี้ จะได้รับเงินก้อนสุดท้าย 1,000 บาท ในวันที่ 25 มีนาคม หลังจากนั้นก็จะ ไม่ได้แจกต่อ แต่ก็ เตือนไว้นะครับ อย่าเพิ่งลบแอปทิ้งนะครับ เผื่อ เขาจะให้เพิ่ม หรือเปล่า ก็จะมาอัปเดตกัน ให้ฟังนะครับผม เผื่อสงกรานต์เขาอาจจะ ให้อีกก็ได้นะครับ เป็นเพิ่มอีก1เดือนนะครับ ก็เป็นเรื่องของอนาคตเช่นกัน ก็ ติดตามต่อไปนะครับ ทางกรุงไทยก็จะออกมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะมาลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะ กลุ่มที่ 4 นะครับ ก็คือกลุ่มผู้ที่ไม่มีโทรศัพท์ หรือผู้ที่ไม่มี สมาร์ทโฟนนะครับ ผู้ที่ไปสมัครอยู่ที่ธนาคารนั่นเอง กลุ่มนี้เป็น จะหมดเขตวันที่ 26 มีนาคมนะครับ ก็คือหมดเขตการรับเงิน เพราะว่าในวันที่ 12 เนี่ยก็ให้ไปแล้ว 4,000 บาทโป้งเดียวเลยนะครับ แล้วก็ให้มาที่ 19 อีก 1,000 บาทก็จะเป็น 5,000 แล้วก็เป็น 6,000 นะครับผม ก็ วันที่ 26 อาทิตย์นี้นะครับ ก็คือจะได้เงิน 1,000 บาทสุดท้ายเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นก็จะไม่มีการแจกต่อหรือแจกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ก็เป็นโครงการที่จบลงไปแล้วนะครับ ก็สรุปทั้ง 3 โครงการนะครับ ก็คือ 1 ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะแจกต่อไปเรื่อยๆ แต่จะได้เงินน้อยลง แต่สำหรับกลุ่มที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ก็คือจะ ปิดเลยนะครับ จะไม่แจกเพิ่มแล้ว นะครับผม จะได้เงินก้อนสุดท้าย 1,000 บาทในอาทิตย์นี้นั่นเองนะครับ ก็จะมาสรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือนี่เป็น ตารางการให้เงินผู้ที่ใช้แอป Paotang นะครับ ผู้ที่ใช้แอป Paotang ก็คือมันขึ้นมาให้ดูแล้วว่า เราได้มาแล้วกี่ครั้งนะครับ ผมก็ใกล้จะครบแล้ว เราได้มาแล้ว 1 2 3 4 5 ครั้งนะครับ รวมเป็นเงิน 6,000 บาท และในวันที่ 25 มีนาคม 64 นี้จะเป็นการให้เงินก้อนสุดท้ายก็คือ 1,000 บาทนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะ ไม่ให้เพิ่มนะครับ ก็คือ ปิดโครงการนะครับ โครงการ เราชนะนะครับผมพอได้เงิน 1,000 บาทนี้ปุ๊บก็คือทุกท่านจะไม่ได้อีกแล้วนะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งลบแอปทิ้งนะครับ ก็ เอาไว้ดีกว่านะครับ เพราะว่ามัน กว่าเราจะทำได้นะครับ กว่าเราจะยืนยันได้เป็นอะไรที่ยากลำบากก็เก็บมันไว้เถอะนะครับเผื่อ เขามีโครงการอะไรเขาจะแจกเพิ่มเราก็จะไม่ได้ โหลดยุ่งยากโหลดยุ่งยากไปลงทะเบียนใหม่นะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับโครงการเราชนะ ก็มาในโครงการที่เพิ่งเริ่มก็คือโครงการม.33 เรารักกันนะครับ เป็น โครงการที่มีให้ผู้ประกันตนในมาตรา 33 นะครับ ก็จะแตกต่างไปจาก คนธรรมดาอย่างเราเพราะว่า คนกลุ่มนี้เป็นคนที่อยู่ในประกันสังคมนะครับผม ก็เพิ่งเปิดให้เริ่มลงทะเบียนในวันที่ 21 กุมภานะครับ และเพิ่งได้เงินครั้งแรกในวันที่ 22 มีนาก็คือวันนี้นะครับ ผมก็เพิ่ง โอนเข้ามาในแอปเป๋าตังนะครับ เป็นจำนวนเงิน 1,000 บาทโอนมา 4 อาทิตย์จนครบ 4,000 บาทนะครับ ผมโอนครั้งสุดท้ายในวันที่ 12 เมษายนนะครับ ผมก็คือจะได้น้อยกว่า คน ธรรมดาอย่างเรานะครับ เพราะว่า เป็นคนที่อยู่ในประกันสังคมนะครับ ก็โครงการนี้เป็นโครงการที่เพิ่งเริ่มนะครับ แต่ก็จะไป รับครั้งสุดท้ายในวันที่ 12 เหมือนกันนะครับ พอถึงวันที่ 12 ปุ๊บก็คือจะไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือจะปิดโครงการไป สรุปแล้ว โครงการที่จะแจกต่อนั้นก็คือมีแค่โครงการ ผู้ที่มีบัตรเท่านั้นนะครับ ก็สรุปแล้ว โครงการที่จะแจกต่อก็มีแค่ โครงการผู้ที่มี บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นนะครับ ที่จะได้ต่อไปนะครับ คือได้แน่นอนนะครับ ได้ทุกอาทิตย์ แต่ว่าจะได้ 200 ถึง 300 สำหรับผู้ที่มีบัตรสำหรับคนที่ ใช้เงินผ่านแอปเป๋าตังไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 หรือกลุ่มที่ 5 ม.33 เราละกันนะครับ ผมจะ ปิดตัวลงใน ที่กล่าวไปนะครับผม กลุ่มที่ 2 ปิดวันที่ 25 มีนาคม รับเงินก้อนสุดท้าย กลุ่มที่ 3 เหมือนกันนะครับ ก็วันที่ 25 มีนาคมเช่นกัน และกลุ่มที่ไม่มีบัตร ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็จะปิดวันที่ 26 นะครับผมเช่นกันเลย และม.33 โครงการที่เพิ่งเริ่มก็จะปิดช้ากว่าเพื่อนเพราะว่าให้ช้ากว่าเพื่อนนะครับก็คือวันที่ 20ขออภัยนะครับวันที่ 12 เมษายนอีกแล้ว 12 เมษายนนะครับผม พูดผิดบ่อยจริงๆเลย ก็จะเป็นการ ปิดรับให้เงินนะครับ ก็วันนี้ก็มาสรุปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับโครงการรัฐบาล ของเรานะครับที่ ให้เงินมาช่วยเหลือเรานะครับ ก็สำหรับคนที่ อยากติดตามข่าวสารหรือ อะไรต่างๆเกี่ยวกับเราชนะก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมมีคลิปอื่นๆอีกมากมายเกี่ยวกับ โครงการเราชนะกด ลิงก์ข้างบนเลยนะครับที่เป็นรูปตัวไอนะครับสามารถ เข้าไปรับชมรับฟังข่าวสารเราชนะ ได้อย่างเต็มอรรถรสนะครับผมทำไว้เยอะเลยทีเดียวเชียว ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า ขอบคุณที่รับชมจนถึง วินาทีสุดท้ายนะครับขอ กราบขอบคุณเป็นอย่างสูง